ไอ้ยัก เลียหิมะได้บัดจักหน่อยเอาดังดุดพุ่นเด้พี่น้อง เอาจมูกมุดอยู่ในหิมะนู่นน่ะ เพิ่นเย็นเพิ่นน่ะนะพี่น้อง <laughs> หูดากหมามักหูดากหมา อีแตกหมูแตกหมูแตกหมู ข้อยก็มักหยอกแม่เพิ่นก็มักหยอกเด้ ฮะ มักหยอกลูกชายเด้ลูกชายแม่เนี่ย ดีขึ้นแล้วข่อยเศร้าเศร้าไข้แล้วว่ามันดีขึ้นดอกเศร้าเลย เศร้าเป็นไข้แล้วอาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะขวบมันเนาะพี่น้องเนาะ เศร้าเลย อืม นี่มาตกไม่กับไข่นักก็โอ้ยเนาะ พุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะเอาพุ่นน่ะโอ้ตุ๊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 เอาหงายท้องหงายท้องเอาหงายท้องหงายท้องโอ้ อายอายอาย โอ้ยโอ้ยแจก ตลกคัก มันง่องคักว่าเด็กหน่อยคนเนี้ย ไปเรียกพี่มาเล่นด้วยไปลูกไป ไปเรียกพี่มาเล่นด้วยไปพี่เอ้ยพี่ พี่ตอดเอ้ยพี่ตอดมาเล่นจับผมไหมจอดมาเล่นจับผมไหมจับผม อืม เรียกกินให้มาเอา เท้าใหญ่ๆเฮ้ยเท้าเท้าเพิ่นตีนเพิ่นปันว่าหมี อินยังไงพุ่นน่ะโอ้ย ปีเดียวได้นี่พี่น้องมันยังสิใหญ่ไปหนาอยู่บักหลาข่อย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน เอาเอาหนังขึ้นมากินเนี่ยแจ๊กเอ้ย หมากอันนี้แม่เนี่ย เอาถังอันไหนมาเล่นยังไง มันถังน้ำมันเนี่ย <laughs> โอ้ย เย็นหูดัง เย็นหูดังวาบวาบ โอ้ยแม่เปิดประตูด้านนี้ไปบ่น้อออกมาบางหันออกมาทางพูน ทางไอ้ประตูหลัง บ้านนี้สิเข้าประตูหน้าเขาแนวใดบานล็อกไว้แล้ว กลับเข้าไปประตูหลังอีกเหมือนเดิม โอ้ใบมันเปลือกมันหล่นเบิดละตัวนี่แม่เห็นบ่หิมะมารอบนี่เปลือกเปลือกขูออกเบิดละต้นไม้ต้นนี้พี่น้องมันแห้ง ต้นไม้แห้งต้นนี้แหม ขูออกเบิดแล้ว บ่ได้บ่พากันขุดอันนั้นเด้นี่ข่อยกับพ่อใหญ่ บ่พากันอันขุดหิมะออกเลยนี่ จังใดบ่ได้ถามพ่อใหญ่เบิ่ง คือบ่ไถหิมะแน่วันหยุดนี่วันอาทิตย์เด้นี่แล้วคือบ่ไถหิมะวะ หรือข่อยสิเฮ็ดเองบ่ สิเฮ็ดบ่ อ้าว ผู้ใดล่ะเอาอันต้นไม้ข่อยไปตั้งเพอเวอร์ไว้หั่น มันล้มสิไปจังไดไผมาลักอิหยัง โอ้ ต้นบักพริกข่อยคือไปอยู่ข้างล่างแนวนั้นบัดนี้โอ๊ย อีหยังคือแปลกเถอะบ่แม่นอันเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่กวางเยอะมากพี่น้องอยู่ในกล้องวงจรปิดน่ะเนาะเพราะว่าไอ้เซ็นเซอร์อัน ติดไว้พูนอันลอดต้นไม้เลาะระว่างน่ะเนาะ ติดไว้ตลอดสายนั่นมันก็ย่างผ่านบัดนี้ปิดปอดปิดปอดเบิดขึ้น เออปิ้งปองปิ้งปองเบิดขึ้น พอใหญ่รำคาญลุกขึ้นมาปิด มาเบิ่งแล้วว่ากวางเต็มอยู่พี่น้อง ฝูงหนึ่งนั่นแหละน่าจะประมาณแปดเก้าตัวนั่นแหละ อืม ไม่ใช่เฉพาะหน้านะหลังก็มีนะทีนี้เขามาด้านหลังเขานี่ เยอะเนี่ยเขาจะไปนอนอยู่ด้านหลังบ้านเราเนี่ย เขาจะนอนอยู่หลังตรงไอ้ที่ฉันไปเก็บเห็ดนะนะ เออป่าตรงนั้นน่ะนั่นแหละ ไปนอนตรงนั้น นอนเป็นกลุ่มนะเขาเกาะกลุ่มเหมือนวัวนี่พี่น้องเขานอนเกาะกลุ่มกันน่ะ ก็คงหนาวเนาะโอ้ยสงสารมากเลยแล้วก็นอนกันยังไงเนาะเพราะว่ามันมีหิมะก็คงจะนอนลงเลยแหละเนาะโอ้ย สงสารจับใจเลย บ่คือพวกนกพวกหยังพวกนกก็ยังสงสารเหมือนเดิมแหละเพราะเขาเขาสามารถอยู่ในเปลือกไม้น่ะเขาเขาเจาะต้นไม้ใช่ไหมเขาเจาะรูไม้น่ะต้นนั้นเนาะ มันบอกเขาก็เสียเขาไปแอบอยู่ในหันโอ้ ก็เข้าใจธรรมชาติดีดอกพี่น้องที่ว่าเขาทำลายต้นไม้น่ะเนาะเจาะต้นไม้โอ้นั่นเห็นบ่ โอ้งานั่นก็ ไปแล้วต้นต้นนี้ต้นใหญ่ๆนี่ก็บ่ยั่งนี่พี่น้อง สิไปคือกันแล้วต้นนี้เดี๋ยวก็หักแล้วเพราะว่า นกนกปากขวานน่ะมันจิก เป็นหูเบิดว้ายนี่หูไม้ตัวนี้ที่เห็นอยู่นี่นะ แต่ว่าในกล่องบ่เห็นดอกข่อยบ่ได้ซูมเด้อพี่น้อง ข่อยบ่ได้ตั้งระบบซูมข่อยก็เลยซูมบ่ได้ ใครเอาออกมาเล่นนี่เบิ่ง เอามาเล่นทำไมเนี่ยไอ้หนู โอ้ยเนาะขยะ เอาขยะมาเล่น ไปนั่นเลย จะว่าสัตว์อีหยังเนี่ยยามเมื่อคืนเมื่อคืนนี่สัตว์ไอ้ โตไอ้ที่อีหยังกันล่ะ แรคคูนมันมาติดอยู่นี่ไหม ติดอยู่ตะข่ายนี่มันติดไอ้ ติดหัวอันไปบ่ได้มันน้ำแข็งเนาะปกติมันก็ลอดหัวอันบ่ล่ะ เออไปบ่ได้พ่อใหญ่ว่าโอ้ยอย่าเพิ่มปล่อยหมาเด้อว่าสั่นสรรหาทางให้มันออกก่อนว่าสั่น เออเขามา มาคุยขยะมั่ง แล้วก็ออกบ่ได้น่ะ แม่งนี่ เจาะสามหูแล้วโบแล้วต้นไม้ต้นใหญ่ๆนี่พี่น้องเอ้ย โบแล้วยังแต่สิหักบัดนี้ ต้นงามๆเนาะแต่มันขายคือสิได้หลายอยู่ ตอนซื้อใหม่ๆก็ว่าสิขาย ก็สิไปขายไป <laughs> พ่อใหญ่ก็เลย อืม ไปเอามากก็เลย นกเจาะตามธรรมชาติหักไปหลายจังว่าอยู่ในป่ามีแต่ต้นไม้ล้มนั่นแหละพี่น้องนกมันทำลายหั่นนะ นกมันจิกไง เออก็ว่ากันไปนั่นแหละ ต้นไม้ถูกทำลายเยอะ แต่ว่าคอยว่าประเทศนี้ต้นไม้หลายวะ อืม